ยังเป็นชุดเดิมๆครับ เอา แล้วเข้าไปเลยครับลูกนี้เขี่ยปุ๊บยิงเข้าเลยครับเตะ เอส ซี เอฟ ครับ โอ้โห ยิงไกลครับแต่ละท่าดีใจนี่มันยียวนกวนประสาทใช้ได้เลยครับ โอ้พลาดครับ เชน เชนเซอร์เคิล ยี่สิบสองครับหรือว่าเชนวงเวียนยี่สิบสอง โอ้ลงเกมลงสนามมาพลาดเลยครับต้นเกมครึ่งหลัง แม่เตะนี่ช่วงหลังนี่ก็ทำประตูต่อเนื่องนะครับ โอ้แล้วยิงยิงไกลจริงๆครับเตะ ซัดเต็มข้อเลยครับ อ่าเริ่มมีเสียงแล้วครับกองเชียร์ GOZZILLA นำทีมโดยคนนี้ครับพี่โจบอยสเกล อ่าแล้วได้ประตูแล้วคึกเลยครับ GOZZILLA อ้าวมาจังหวะนี้ครับเตะขึ้นมา บังทางบอลของเคนพาดอกครับ ออกมาได้ประตูตีเสมอเร็วครับ GOZZILLA อุ๊ย แม่ อดใจไม่ได้สาวๆเดินผ่านก็ต้องอุ๊ย
คุณนี่มันก็ไอตาเหี่ยวนะ
<laughs>
หญิงเดินก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอยู่นะฮะ
เป็นไงคุณโทเห็นประตูของเต้ไหม
สุดยอดเลยครับยิงไกลร่วมครึ่งสนามก็ถือว่าหนักพอๆกับเคนพาราดอกนะครับ
ครับ
วัดความหนักกันที่ต้องบอกว่าพกปืนใหญ่เหมือนกันครับ
โอ้แล้วสีสันของกองเชียร์นี่เหมือนมาประชันกันเหมือนกันนะคุณโทนะ
ใช่ครับต่างฝ่ายต่างก็มีกองเชียร์ที่แบบว่างามๆทั้งนั้นแหละครับ
โอ้แต่ละคนนี่ แต่เสียดายที่เลขสองถ้าผมเล่นผมก็คงจะไม่มีใครอ่ะ
หล่าให้ผมโทรตามให้ไหมล่ะ
<laughs> โทรตามใครเหรอ
เอาไหมล่ะ
<laughs>
เอาหรือเปล่า
ทำไมทำไมจะต้องมาย้ำตอกย้ำแล้วจะถามย้ำ
ก็ถามว่าเอาหรือเปล่า
ผมถามว่าโทรโทรตามใครก็คือแสดงว่ามันไม่มี แล้วคุณก็จะต้องมาย้ำทำไมว่าเอาไหมเอาไหม
ถ้ามันมีล่ะถ้ามันมีกองเชียร์ส่วนตัวคุณแล้วผมโทรตามมาได้ล่ะ
เออไม่ต้องหรอกนะ
เหรอ
เออ
อ่าแล้ว GOZZILLA เนี่ยมันได้ประตูตีเสมอเร็วเนี่ยคราวนี้มันมันเลย
ครับ
แล้วก็จะทำให้เรียกว่าขวัญและกำลังใจและเรื่องระบบการเล่นเนี่ยมันมันง่ายขึ้นมานิดนึงครับ เดียวคว้าไม่ได้สวยครับแล้วคว้างบอลเร็วออกมา เตะ เตะออกขวาจะเอาแฮนด์บอลไม่ได้แชมป์โดนพรวงกลาวิ่งมาเบียดครับ ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ แชมป์ครับนี่ก็เจ็บหูซ้ายอยู่นะครับ ควงกีตาร์เข้าหูตัวเองครับควงกีตาร์มาตีหูตัวเองคนอะไร เออแต่เป็นน้องที่น่ารักเป็นนักร้องที่เสียงดี
ครับ
จังหวะนี้ครับนักร้องเจอกับแหมคุณพรนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมือกลองหรือเปล่า พรวงกลาเลยครับ
ส่วนคุณเทนมัสเคเทียเนี่ย
ครับ
เพลงเขากำลังฮิตนะช่วงนี้
เพลงอะไร
Dancing
อ่า
ติดชาร์ตของ Fat Radio ด้วยนะครับ
โอ้
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของ
ครับครับ
Fat นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ดูเหมือนจะตกลงมาเป็นอันดับสองของ
ครับ
Fat ละ
เพลงพี่โจ๊กเกอร์นภัทรมัทวีวงศ์ก็เพิ่งอันขึ้นอันดับหนึ่งเหมือนกันครับอยู่เพื่อรักเธอ
อันดับหนึ่งที่ Fat เหรอครับ
เยสเรดิโอ ถือว่าเป็นเพลงใหม่ที่นั่น
ครับ
ครับ
จัดโดยพี่จัดเลยครับ
คือซิกเกอร์คิกแอร์ที่ถ้ามีพี่ออสจากกฤษบุญคำก็ใช่เลยครับ โอเคทิ้งไปก่อนพรวงกลาแล้วโอ้ speed ไปไม่ได้ครับไม่ทันครับ อ่าจะให้เพื่อนร่วมวงก็คือคุณเขตวงกลาไปเอาตามไม่ไม่ทัน
ตากล้องกับ switcher มันถ่ายยิงเสร็จมันก็ฮิวิวิวกันเองครับ
ดูมันเหมือนมีความสุขนะ อืม
อุ้ย โอ้โห แจ่ม รักเลย
อะไรอะไรแจ่มอีก
ฮะ
อะไรแจ่ม
หญิงสิจะมีอะไรเลย
ละ เฮ้อหื่น เอาครับเคนพาราดอก เคนเคนจ่ายออกซ้ายแล้วยังไงครับมีตัววิ่งมาเคนไม่ยิงปาโมดมาทางแต่โอ้โห
โอ้โห
เดียวเสกสรรต้องปัดออกไปครับ โอ้ บอลดากรานี่มันจริงๆครับนี่เล่นกันโมสนุกมาก
โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี่ฮะก็ได้ทำทางกันมาดีแล้วนะครับ
อ่า
โอ้โหเคนพาราดอกนี่สุดยอดจริงๆครับฝีเท้านี่ก็เป็นอีกคนนึงครับ
ที่เล่นอาชีพได้มีข่าวว่า ทางโค้ชจุนครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ตัดมาครับกลายเป็นเต้ครับเต้วง เอส ดี เอฟ ครับยิงให้กอซิล่านำเองอะไรครับโอ้โห Hand of God บุกขโยกเขาแล้วทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้โดนสวนมาโดนเลยครับคุณนี่ครับคุณเชนวงเซอร์เคิลโทที่ถูกครับลงไปบนประตู เจอยิงแสกหน้าโอ้โหยิงดีมากครับน้ำหนักและทิศทางดีจริงๆครับ ยิงแสกหน้าเสาแรกบอลไปพุ่งเสียบเสาสามเหลี่ยมเสาสองครับสุดยอดครับเตะครับโอ้
โอ้แล้วเตะนี่
อานัทวิวัฒดา
นัดที่แล้วก็ทำสองประตูนัดนี้ก็ทำอีกสองประตูนะครับ นัดที่แล้วนี่ลูกหัวล้วนๆครับ
ครับ
นัดนี้นี่ยิงแบบเต็มข้อสองลูกเลยโอ้โหเตะ
อ่านี่ครับคุณเออีโบลาครับผู้รักษาประตูในครึ่งแรกที่มีอาการบาดเจ็บนะของ Hand of God นี่ครับต้องมีการมาปฐมพยาบาลนะ มีนวดกันให้ด้วยนะครับเอาละครับนี่ฮะมีการนวดนวดหูด้วยนะครับสงสัยแกจะคันหูครับ โอ้แกคันหูครับเออีโบลามีคันหูด้วยนะครับ โดนนวดหูอยู่ครับ โอ้ย ตอนนี้ครับ GOZZILLA ครับลุยขึ้นมาอีกแล้วครับ แชมป์ครับ จะเล่นฟรีคิกจังหวะนี้เองหรือเปล่าที่มุมมีใครครับแต่ว่าตอนนี้เคนพาราดอก ต้องลงไปช่วยเกมรับเคนพาราดอกนี่มีข่าวว่าทางทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในระดับดิวิชั่นสอง ติดต่อติดต่อแล้วนะฮะให้ไปเล่นด้วยนะฮะ นี่ครับโอ้โหกองเชียร์โอ้โห ครับ เอาละครับตี้พอตตี้ครับสับขาหลอกลุยมาเอาฟาวปราโมทปาทานไปฟาวต้องไปขอโทษพอตตี้ครับจังหวะเข้าบอลช้าไปครับ นี่ครับมีการถ่ายรูปกันเอาไว้นะครับเป็นที่ระทึกนะครับ ขอบคุณมาก นี่ฮะจังหวะที่พอตตี้แหวกจะแหวกไปเจอปราโมทปาทานครับ โดยมามีดิวรู้สึกจะเป็นดิวนะที่อยู่อีกดาบหนึ่งครับ เอาละครับต้องลงไปช่วยกันรับที่กำแพงนะครับหมายเลขห้านั่นเป็นวิปพาราดอก ยังไงฮะ มีฟาวจะให้ยิงใหม่หรือเปล่า โอ้โดนไปเหลืองไปด้วยครับคุณปราโมทปาทาน นี่นักร้องเสียงดีมากนะครับปราโมทปาทานนี่ เป็นแบบว่านักนักร้องรางวัลคุณภาพครับ ครับสำหรับคุณปราโมทปาทานชนะเลิศการประกวดวงดนตรีแจ๊สจาก เก้าสิบแปดจุดห้า Breeze เอฟ เอ็ม เมื่อปี สองพันหก โอ้จังหวะนี้ก็ต้องเซฟอีกแล้วครับเชนวงเซอร์เคิล twenty-two โอ้นี่ไม่เข้าครับมานี่กองเชียร์ของ GOZZILLA อ่าของ GOZZILLA นี่เฮกันเกอร์ครับ โอ้มันจริงๆครับนี่เชนนี่งานเข้าตลอดเลยนะครับลงมานี่โอ้โหงานงอกตลอดเวลาครับ
ไม่น่าเสียนะ
ครับ คือต้องเตะเตะนี่น้ำหนักการยิงบอลเขาเขาเท้าเขาพลังเยอะมากครับ เชนออกมาให้พรวงกลา ออกไปทางขวาครับวิบวิบโอ้โหยังไงกันนะปาโมดปาทานไม่ได้บอลแล้ว ตรงกลางสนามเตะโดนเคนพาราดอกอ้าวได้ไปลูกได้เปรียบครับตีพอตีโยกหลอกครับกึ่งยิงกึ่งผ่านโอ้เป็นแชมป์ครับมาแชมป์โยกหลอกแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านไป แต่เพื่อนมาชาร์จไม่ทันนี่ครับ อยู่ นี่ครับโยกหลอกไปพอตตี้ที่ชาร์จไม่ถึงครับจังหวะที่แชมป์ปาดไป โอเคนเอาจ่ายบอลเสียให้เต้อีกให้ใครเข้าข้อใครไม่เข้ามาเข้าข้อเต้เดี๋ยวก็งานเข้าอีกนะครับมา ไม่ได้ถ้าเป็นความเชื่อถ้าเขาเอากางเกงลงนี่จะเล่นไม่ออก ดูครับปราโมทปาทานอ้วนพริ้วให้เคนพาราดอก จะแทงต่อมาไม่ได้ แล้วสวยแล้วแชมป์แชมป์ม้วนหนีไปสวยคืนกับเอาโดนดักโดนดักแล้ว Hand of God ปั๊มบอลปั๊มบอลยังไปได้ยังไปได้ครับป้า แล้วได้ฟาวครับโอ้โห เขตวงกลานะ ดับเป๋าไปสกัดเขตวงกลาครับ นี่ครับดูเขตครับเขตไปแย่งบอลมาได้จากตาแล้วเขตปั๊มกระเป๋าแล้วเขตยังไปครับเขตบอกไม้เนมอีกลาเรากลับมามาอีกแล้ว โอ้นี่ครับ ส่วนเอาครับพอได้ฟรีคิกระยะแบบนี้ก็ไปเข้าข้อเคนพาราดอกสิครับพ่อ เคนกลับบ้านกันเถอะคิดถึงเคน เคน เคนครับตั้งป้อมมองแล้วครับ ลูกนี้ครับเคนจะทำได้หรือเปล่า มองไปที่ลูกฟุตบอลโมเทนจากเดนมาร์ก แล้วยิงปัดโอ้โหเสียบสามเหลี่ยม โอ้โหเคนพาราดอกอีกแล้วครับท่านเกือบไปครับ
จินตนาการคือโอ้สุดยอด
ไปเล่นบอลอาชีพกับก๊อฟอนุวัฒน์เถอะครับโอ้เล่นพระพ่อเล่นระดับนี้ครับดูครับโอ้โหปั่น ชนสามเหลี่ยมครับโอ้โห โอ้โห ตอนนี้สบายใจครับ เห็นน้องเมย์ได้นั่งเป่าพัดลมเย็นๆพี่ก็มีความสุข นั่นไงครับ เออ
ป้ายบังครับ ได้
แป๊บหนึ่งนะภาคกุ้งโทรมา
ว่า เอาก็ตามเกมต่อครับนาทีสุดท้ายสิบเก้านาทีสุดท้ายครับ พอแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับสำหรับ Godzilla Star เอฟ ซี เตะเป็นฮีโร่ของทีมอีกแล้วครับวันนี้ แต่ก็ต้องต้องลองรอดูก่อนครับเพราะเกมมันยังไม่จบ ยังมีเวลาให้ Hand of God แก้ตัว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับ สปอนเซอร์ของเรานะครับที่สนับสนุนรายการดีๆแบบนี้นะครับแอร์เอเชียครับยามาฮ่ายูโรคัสตาร์ดเค้กเมืองไทยประกันภัยสสส โรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลเปาโลแพนเดียดอร่าคัปป้าลอตโต้ Super Kick นะครับ อ้าวแล้วไปเลยครับ สามหนึ่งครับสามหนึ่งครับแชมป์ เอส ดี เอฟ สามประตูต่อหนึ่งครับโอ้ไหลเลยครับไหลเลย โอ้ไปจังหวะเปิด corner มาครับแล้วบอลหลุดมาถึงแชมป์โอ้โหไปยืนหลบอยู่เสาสอง
สามหนึ่งป่ะครับ
ไม่มีตัวประกบครับ
สามหนึ่งป่ะครับ
เอาละครับน่าจะง่ายขึ้นเยอะแล้วครับ GOZZILLA ไปยืนหนีตัวประกบดีมากครับไปหลบอยู่เสาสอง แชมป์ครับ เอา
แต่ต้องชมเนี่ยก็อดซิลล่าเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาตามหลังแล้วพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับ เอาละครับแล้วลุยมาต่อแล้วก็เป้าเป้า โอ้เป๋าเหรอ เป้าเดี๋ยวก็สายยันมาอีกหรอก
เป้าอยู่นั่นแหละ
เป๋าโอ้แล้ววันนี้สังเกตนะก็อดซิลล่าพอไม่มีตังนะดีมากเลย
ดีทีมดีตลอดอ่ะดีดีมานานแล้วนะพอไม่มีตังค์อ่ะ
เอ อโอ้โหนี่ครับจากตามหลังก่อนตอนนี้นำสามหนึ่งครับ เล่นดีมากครับคือก็อดซิลล่านี่อย่างที่ได้เคยเรียนไปฮะหรือคุยกันนอกรอบว่าเล่นไปเรื่อยครับก็อดซิลล่าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นครับ จังหวะนี้ครับเขตโมกลาวิ่งไปไล่บอลแหมไปกระแทกกับอาร์ตอรรถพรสุวรรณครับ ต้องขอโทษขอโพยกันไปอาร์ตนี่เขาต้องมวยเก่าแข็งแรงอยู่แล้วครับ
ขามันเริ่มเลยอ่ะ
คือก็อดซิลล่านี่เวลาโดนนำต้องไม่ไม่หงุดหงิด ต้องไม่ออกอาการต้องไม่สนใจอะไรทั้งนั้นต้องเล่นต่อ คือตัวเองมีข้อได้เปรียบทีมอื่นคือเรื่องทีมเวิร์กที่ดีมากต้องชมเลยเรื่องทีมเวิร์กความเข้าใจในเกมนักฟุตบอลดี ความเข้าใจในแผนการสร้างสรรค์เกมได้เดินเครื่องของตัวเองไปเรื่อยๆครับเนี่ยสุดท้ายมันได้ครับ นี่ครับขนาดแฮม Hand of God ว่ามาดีๆนะมาแรงนั่นยังเจอความเก่าก็ซิล่าเข้าไปนี่โอ้โห
ครับ
ไปไม่เป็นเหมือนกัน
คืออย่างที่คุณโทนบอกคือทีมไหนที่เล่นแล้วก็เข้าใจเกมอย่างที่โค้ชสั่งมาจริงๆเนี่ย เวลาไปเล่นเนี่ยมัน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 เหนือกว่าคู่ต่อสู้อยู่แล้วครับ